เครื่องทำซาลาเปาหรือว่าเครื่องปั้นซาลาเปาแบบใส่ไส้อัตโนมัตินะคะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าซาลาเปานะคะ ช่วยลดเวลาในการปั้นซาลาเปา การใส่ไส้ซาลาเปาค่ะ จะมีช่องใส่แป้งแล้วก็ช่องใส่ไส้แยกกันนะคะ ในการทำงานก็ง่ายๆนะคะ จะมีปุ่มการทำงานหลักๆด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามปุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละปุ่มคือตัวไหนบ้างค่ะ ปุ่มแรกจะเป็นตัวควบคุมใส่ไส้ด้านบนนะคะ ต้องการให้ไส้ลงเร็วลงช้าได้หมดเลยนะคะ ปุ่มตรงกลางเป็นปุ่มสำหรับส่งแป้งนะคะ ช้าได้เร็วได้เหมือนกันค่ะ แป้งต้องผสมแล้วนวดแล้วเป็นก้อนนั้นนะคะ ถึงจะนำมาใส่ในส่วนตรงนี้ได้ค่ะ ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่มสายพานแบบนี้ค่ะ มันต้องทำงานให้ balance กันนะคะ เพราะงั้นต้องปรับปุ่มทั้งสามตัวให้มันความเร็วความช้าพอๆกันนะคะ เพื่อให้เครื่องทำงานได้ balance กันค่ะ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line แอด bestkitchen หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ